คุณนา
สวัสดีครับวันนี้มาปลูกบักพริกนะครับ ทีมงานเจ๊นางน้อยกับเจ๊แดงนะครับ กับเสียตู่ห่วยคือเว้าไทยเนาะมื้อนี้เนาะห่วยมันผิดแนวแล้วบัดที่นี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อผิดช่องหรือเปล่านี่นะครับ
พี่ดอก
อันนี้ก็สิเป็นนางน้อยนะครับนางน้อยสวัสดี เอฟ ซีเนี่ย
ดีค่ะไม่เห็นกันโดนค่ะ
บ่เห็นหน้าเห็นตามาหลายเดือนแล้วไปเฮ็ดไปเฮ็ดหยังอยู่เจ้า
งานหลายค่ะ
งานหลาย
จะว่าไปยังแน่
ไปเฮ็ดหยังแน่
มาปลูกอีแข
ไปปลูกอีแขหลายอย่างหลายแนวเป็นอสมที่ละงับรับงานบ่หวาดบ่ไหว
งานมัน งานหลาดงานหลวงตรวจลุงน้ำยุงไร
อืม เอาแขนหนึ่งปลูก อันนี้ก็คือกำลังปลูกกัน บักพริกช่อนะครับ ได้ประมาณจักหลุมมือนางหน่อย
สามสิบ
สามสิบหลุมแล้วก็บักพริกกะเลียงนะครับ ปลูกโดยเสียตู ยายโดยเจแดงนะครับ รู้สึกว่าจะคืบหนึ่งนี่แหละ โอ้ย บักพริกช่อผม ปลูกเออบักพริกกะเลียงคืบหนึ่งเนาะ ตามมันครับพี่น้องกะหามันตาย อืมมือใหม่มือใหม่ปีกายก็ปลูกดกอยู่เนาะ อืมมันลืมมันลืม เอาละอย่าอย่าตีกันเด้อปลูกบักทั่ว
สมมติว่าจังสี่แขนหนึ่งสอง
นี่นะครับ นางน้อยใส่ไหนบักทั่วภูมิเฮา
นี่
นี่แหละครับ แห่งแน่บ่แห่งแน่ปลูกรถครับพี่น้องมันเกิดอยู่แล้วล่ะบักทั่วภูมิ
ศอกหนึ่งพะนะให้ปลูกมัน
เสียตูเฮ็ดหยังครับเสียตู
เอาไป สองหรือสองสามไหนก็ใส่ไปเลย เกิด
ทั้งนั้นก็จะเป็นบักพริกกะเลียงนะครับ เพาะเองนะครับเพาะเองแต่ว่าก็เกิด ปีบางหันกับปลูกช่วงนี้แหละครับก็ดกดีอยู่
รถ
ขอขาขาด
หาค่ายัง หาค่าป้ายแดงเดี๋ยวว่ามีป้ายแดงได้เอิง อันเดี๋ยวป้ายแดงกับนี่เด้
เมียก็แดงแล้วก็ออกรถป้ายแดงอีก
เมียกับแดงแล้วเนาะ
ก็โดนเหรอเด้ล่ะ
อืมบ่นี่ในนะป้ายแดงนี่นะ
ไปไปแดงก็โดนหลับคันเนี่ย
อืมคันเนี่ย
ไอ้ตาเผาอาศัยหมด นี่เนี่ย
นี่หยังวะ
ที่นี่ก็สิแยก
เผารู้รู้จักบ่ว่าต้นหยังนี่ นี่
ผักหวาน
ผักหวานบ้าน
ใช่แล้วตินี่
ผักหวานบ้านพี่น้อง บ่เจ็บกินจักเที่ยเบิ่ง เอาดีๆเด้อ นั่งนอนฮอดนั่นก็พอแล้ววะเฮ้ยเอาเออเอาสองฝั่งเลยเสีย
ลองฟัง
เอาสองฝั่งเลย มันค่อยบ่เสียพื้นที่เฮานั่นแหละ จังได๋ก็เกิดบักทั่วภูมิมัน แต่บ่เหน็บลงดินมันยังเกิดอยู่
อืมลงไปแล้วล่ะ
อืมนั่นแหละเอาสอง ตากับยายปลูกให้มันเกิด ถ้าบ่เกิดโทษสองคน
ไปย่างไปต่อ
โอ้ดินสุ่มดีดีดินเหนียวตึ๊บเลยครับพี่น้องติดตีนทางดีเด้อ พระเอกสองแสนวิวนะครับนี่ โอ้ยังรอเลยบัดนี้ครับ ปลูกรัดกันติเจ้นั่น
รัดกันสะดวกของปลูกเนาะ
อันนี้ขอเลี้ยงนะครับเจเจมาซอยปลูกต้นไม้นะครับวันนี้ หลาย หลายต้นอยู่เลยเนาะก็ทั้งยายต้นกล้วยทั้งปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับ ตบท้ายด้วยปลูกบักพริกมาที่นี่ ตบท้ายด้วยปลูกบักพริกกับปลูกบักกันทั่วภูมิ บักทั่วภูมิพันธุ์ขาวนี่แหละ เอ้า <laughs> ขอแรงมันใกล้แล้วแล้วก็ต้องขอแรงเด้มือเศร้าว่าจ้างวะ ตกคำมาว่าขอแรงมันจากไหนเนี่ยปวดที่นี่เนาะ เออ <laughs> โอ้หัวดีเนาะเถ่าแก่กันได มือเศร้าว่าสิไปไปไปซอยไหนสิจ้างดอกว่าติ เพราะตอนที่เลิกงานว่ามาขอแรงว่าซั่นเผา
หาไปนะตะเภาหานี่เบิดหลายก็จ้างเนี่ย
โอ้ย อืม โอ้ บ่ค่อยปานใดครับ มื้อเช้าว่าจ้างอยู่นี่นะ <laughs> ตกคำมาว่าขอแรงว่าซั่น โอ้ ปลูกซ้ำนี่ก็เจ็บจนว่าได้บักทั่วภูมิ มันภูมิอันใหญ่เนาะ
ให้ขาวๆอันติ
เออก็ที่ว่าอยู่คู่ถนนไหม
น้าบอกทั่วเบิด
นะครับเก็บบรรยากาศได้ครับพี่น้อง บ่ได้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งลืมนะครับข้าแต่เฮ็ดเวียกอยู่ <laughs> ลืมนะ
งานหลาย
เออมันลืมแต่แล้ว จักไปหยังแน่เว้ย
นี่เป็นไทยสวนกล้วยพงามเลี้ยง
อืม เนาะกล้วยนะมื้อเช้านะ แล้วค่อยถ่ายพี่น้องเขาเบิ่ง อืม ติดแท้ตัวนางน้อยเจ้าปลูกอ่ะ เป็นน้ำข้นคนหรือเป็นน้ำข้นปลูก โอ้น้ำกันเบิดเป็นเคี้ยป่ะนี่
แล้วอัน
เป็นเทื่อนล่ะดิ
แล้วอันทองอะคาสาเนาะ
อืม นางน้อยอ่ะ
สาติ
คาถาวางใดบอกให้พี่น้องฟังดูครับเพิ่นอยากเอาไปใส่ เอาอีหลีเด้มันมีคาถาในการปลูกของนะ
เฝ้างามเฝ้าหีเฝ้าเขียวเฝ้าหีเขียวกลมโอ้ยจนหลังงอ
เฝ้าเขียวเฝ้าหีเขียวเฝ้าหยังอีกเกาะ
ให้เขานำแล้วก็ค้นปลูกก้ม ก้มเพื่อที่ได้ลูก
โอ้คน <laughs> โอ้ยขออีกจักรอบเถอะเว้ยกะเพิ่นเอาไปใส่มันได้ผลจังซี่นะมันบ่แม่นว่าของเล่นเด้มันเป็นศาสตร์และศิลป์เด้
โอ้ยพอยังหน่อยเบิดศาสตร์ล่ะแมน
เนาะแม่นบ่เจ้ มันมันเป็นศาสตร์เด้ศาสตร์ในการปลูกพืชเด้
พอยังหน่อยนี่มีคำบอกประจำ
เออแล้วมันเฮ็ดให้พืชเฮางามนะแล้วมันดกพร้อมนะเสียตู้ขอขอจักรอบดู <laughs>
จำก็ได้
เร็ว
เขาปลูกบักเพียกกจีจับต้นจำแบะจำแบะ
โกกี
กกจีจับต้นจำแบะจำแบะ
โอ้โกกีตั้มต้นจำแบะจำแบะโอ้คือ โอ้ตายตาย เดี๋ยวเดี๋ยวสิคอยจักรอบอยู่ <laughs> อันไว้ยังก่อนหีเขียวนะ
ปลูกกล้วย
โอ้ยหลีมักคักว่า
คาถาปลูกกล้วยอีหลี
ภาษาปลูกกล้วยเท่นั่น
เออคาถาปลูกกล้วยอีหลี
โอ้
กูระก้มจนประตูงอ
โอ้ ก็มาคักว่าคำนี่แหละ ให้
น้ำต้นกล้วยแล้วแม่น้ำต้น
เจ้ ให้เขานำ
นำต้นกล้วยได้แล้วนำคนปลูก
ให้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปขอคาถาไกลๆซะต่อไป บ่ได้ยินชัดว่ะ เอานางน้อยเอาขอขอจักรอบหน่อยให้พี่น้องเขาเพิ่นเอาไปจำคาถาปลูกต้นกล้วยหนึ่งสองสามเร็วเร็ว
เฝ้าปลูกเฝ้าขืนเฝ้าเขียวเฝ้าให้เขียวให้เขานำคนปลูกในก้มโค้งก้มโค้งจนว่าเมีย
โอ้ โอ้
มันติดเขียวออกมาจนจูขี้ดินนั่นเสีย
โอ้จังเสีย
อืมนี่นแหละ
อันนี้คือคาถา
แมนก็ตาปลูกกล้วย
ปลูกต้นกล้วยปลูกบักพริกคือปลูกหยังไปที่นี่
ปลูกบักปลูกบักพริกเนี่ย
เออ
กกจีจำต้น
เออ
จำแบะจำแบะ
โอ้นี่คือคาถาปลูก
อันนี้ก็ตาปลูกบักพริก
บักพริกคาถามีคาถาอย่างอื่นอีกบ่
นี่ปลูกทีละอย่าง
ปลูกทีละอย่าง
เอาไปแต่มือละสองอย่างอะพอเอาไว้
เอาแค่มือละสองอย่าง
เอาไว้
มือหลังจังเอาไว้ที่หลังอีกโอ้
ว่าหนาเอาไว้มาเอาไหม
อันนี้คือได้คาถาพร้อมพี่น้องปลูกบักพริกไก่อีกคาถาหนึ่ง ปลูกกล้วยก็อีกคาถาหนึ่งมักแต่คาถาปลูกกล้วยนี่แหละ <laughs> คากิลีว่ะ คาถานี่เนาะ
คนละอย่างคนละอย่าง
เนาะเนาะโอ้โอ้ก็จะเบิ่งนะพี่น้องคาถานางน้อยจะได้ผลบ่ถ้าบ่ได้ผลพี่น้องมาจัดการนางน้อยโลดเด้อ
โอ้อันนั้นแหละเห็นมาหัน
<laughs> อืม
หาต้นเบิ้งต้นกล้วย
อืม
เอาหนักคนบ่
นี่ครับ มื้อเช้าเท้าทองจักรอบมื้อเช้านี่ทองทุกต้นบ่
พอกทุกต้นจะว่าบิน
จนปลาวินเลย
ห้าสิบกว่าต้นมาเศร้าปลูกก็หลายดอก
อืมเอาจากเอาจากนี่แหละพี่น้องนี่นี่ก็เหลือหลายนะครับนี่ เอฟซีทางไอ้อหย่างเนาะประเทศอย่างผู้เพิ่นโทรมาสอบถามอยู่ผมว่าเออให้มันใหญ่กว่านี้นะครับจังสีจังสีได้แต่ว่าก็ได้คือเก่าแหละพี่น้องมันมันมีหลายอยู่ เพิ่นเสียวต้นมันเป็นกล้วยปากช่องหาศูนย์กับกล้วย กล้วยน้ำว้าบ้านเฮานะครับ แต่ว่าก็เคี้ยใหญ่อยู่นะครับคือปลูกไว้รวดจังไดมันก็ได้กินอยู่แล้วล่ะกล้วยนั่น
เดี๋ยวอันนั้น
แต่ว่าอย่าไปปลูกใส่ดินทรายก็พอนะครับ เปล่ายังอีกนั่น
ปลูกไว้นะ
เออไปไปเอาปลาเขาควายเจ้า เจ้าปลาเขาควาย นะครับก็พาเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเว้าน่วงหัวมวนกันนะครับกับคาถานางน้อยนะครับ ที่เด็ดคือคาถานี่แหละมักคัก เฝ้าเขียวเฝ้าหีเขียวพันวะ <laughs> มักมองนี่ละบ่มักมองไหนดอก นะครับ ก็ สนุกเฮฮากันไปนะพี่น้อง แดดก็ฮ้อนนะครับที่แดดบ่ได้ ครับผมสำหรับวันนี้เขาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ